มีรถก็ใส่เป็นประโยชน์ตัว
ค่ะ มาอยู่อันนี้ไปนี่
ฮะ
คือว่าสิมาพักอยู่นี่กรีดยาง
ยังบ่แล้ว
เด้
ตกหน้าฝนตกแซ่ๆอยู่
ฉันกลับบ้านโดนไปได้ก็ยังเฮ็ดอยู่คือเก่าเนาะ
เฮ็ดเรื่องมันเข้าตลอด
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราก็นะคะกำลังตั้งเสาไฟนะคะ แต่ละจุดแต่ละจุดนะคะ ได้แล้วหนึ่งจุดได้จักต้นแล้วนี่หนึ่งต้น สองต้น
ง่ายๆบ่เฮ็ดหยังมากมายฝังรอยดินมาก
บ่
งบประมาณมันคือขี้คร้านสอดสาย มันฝังรอดินมาก จักสิว่างซอจักสิอัน
เอาสิไปฟังเอาดินที่หยัง
โอ้ยเฮ็ดได้เบิดละ
บ่
ก็ได้ ขึ้นฟ้าก็ได้
บ่ดูน้องปันปันนะคะ ไปนั่งกินขนมสบายๆนะคะเอ้ยหาปันปันโบกมือหน่อยลูกฮะ เขาจะฉันอยู่ใส่ปะอยู่ห้องก็มีลืมออกมา
บอกเป็นหยังบอกสิโทษทางเครื่องบินไปนี่
ค่อยไม่ยุ่ง
ฝนตก
<coughs> ข้างในกำลังทำอะไรกันเนาะแซวๆอยู่ รถการไฟฟ้ามา น้ำใสไฟสว่างนะคะไม่เป็นไรค่ะต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองไป อ้าวมันก็ง่ายได้ล่ะแบบนี้เนาะยายเตี้ยแผนกขุดค่ะยายเตี้ยแผนกขุด
ผม
แผนกถม จื่นให้จื่นค่ะไม่ยังอันเพิ่นต่อออกไปอีกทีนี่
เอาอีกล็อก
ตื้อ
สองล็อก
เพิ่มเงินบ่บู๊ย
เบิดละพี่เบิดเงินแสนเดียว
เพราะว่าตู่แท้เพิ่มออกไปอีกก็เสียเงินอีกโคตรโหให้
เสียจ้ะ
เจ๊เตี้ยเกินจริงให้ทั้งขึ้นทั้งล่อง
ก็เฮ็ดให้เด้อรีสอร์ทนะ
<laughs> ก็บอกแล้วไม่มีรีสอร์ทแน่นอนฉันไม่อยากฉันบอกแล้วไม่มีไม่มี
อ๋อเฮานี่แหละบ่เฮ็ด
งั้นนั่นแหละมันก็ไม่มีแต่พอจะเฮ็ดที่แรกจะเป็นไปไม่ได้ impossible <laughs>
บ่เฮายากที่เฮายาก
ไม่เห็นหอ
ต้นไม้อยู่พุ่นบ่อู้
เรียกเจ้าของเต็มนาอยู่ไม่เห็นนั่นเฮ็ดนี่
จักป่าจักมันจักสวนจัก
นะคะ FC นะคะนายเตี้ยบอกว่าป้าเขาจะเครื่องดินมาถมสูงเลยแท้
มื้อเจ้าเราเพิ่มเงินเราสั่งดินมาลงให้มาให้ลงให้ว่าหั่น14รถแล้วก็แม่นแม่นแล้วก็ไปซื้อ14 แล้วเอาดินลง14รถ
เต้ เอาไม่ใช่นี่คือแม่นแท้แม่คือเลิศแท้ใหญ่
ไปซื้อ 14
รถทัวร์ข่อย
แม่นเจ้าอันถือกับอันล็อกนี่เนาะซั่นเนาะ ถ้าว่าให้ 20 เมตร เฮาก็ไปซื้อ 20 2002 แม่ก็ออก 2002 ถ้าว่าให้ 23 เมตร มันก็ออก 23
เอาแล้วสิลากไปยังนั่นน่ะ
ก็จะหาล็อกเขาดิ ล็อกเขา
คือบ่ไปจั่งซั่น เขาที่เขาเล่นน่ะ แล้วก็ถืกเลขดีแท้
เออ แล้วถืกดีดีกับล็อกนี่แหม
แล้วถืก แล้วสารภูมิเพิ่นถืกกับสองล็อก
แล้วก็ถืกได้
เอาบ่
เออ
โอ้ย
20 ก็ถืก 23 ก็ถืก 14 ก็ถืก เออว่ะ ดวงเรากับล็อกนี่เข้ากันแล้ว
แม่นอยู่ ดู เลิศแฮง ป๊าด เบิ่งขี้ตมดูพี่น้อง ข้างในก็ลำๆ กันนะคะ ป๊าด ขี้ตมค่ะ รองเท้าหนูมีขี้ตมเยอะมากเลยนะคะ มีรถไฟฟ้ามาแสดงว่ามีไฟฟ้ามานะคะ แดดออกแล้วนะคะ แดดออกแล้วนี่ล่ะ พ่อย่างเข้าไป น้องปันปันนั่งอยู่นั่นนะ พี่เคไปดูหมาๆ ก่อนนะลูกนะ ฮะ หมาอยู่บ้าน เสาไฟวันนี้ไฟฟ้ามานะคะ ขี้ตมเยอะมากๆ เลยนะคะ นี่เสาไฟมาแล้วนะคะ นั่งอยู่นั่นแหละลูก นั่งอยู่นั่นแหละ ข้างในก็จะได้ใช้ไฟแล้วนะคะ เริ่มต่อไฟต่ออะไรแล้วค่ะ นะคะ ตอนนี้ก็ยายเตี้ยกำลังเอาเสาไฟมาลงนะคะ แต่ละจุดแต่ละจุดก็เริ่มแล้วล่ะ ออกพรรษาถึงจะเห็นความเปลี่ยนแปลง ได้ม้าหินอ่อนมาให้น้องปันปันกับยายเตี้ยนั่งเล่นนะคะ จ้า อย่าไปไหนนะ กินนมกินขนมอร่อยไหม ครับผม นี่เห็นไหมคะ บรรยากาศดีมากๆ เลยค่ะ ข้างในก็เสาไฟมาแล้วนะคะ ก็เหมาะค่ะ เหมาะมากๆ เลยค่ะ แล้วแต่คนที่จะจับมาจอง ติดต่อผ่านเจ้าของได้เลยนะคะ ของเคซี่ก็นะคะ ไม่อยากออกตัวอะไรมากนะคะ เดี๋ยวมันจะมีปัญหาทีหลัง อยากให้เจ้าของสวนยางเขาอยู่สบายๆ แต่ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูลูกๆ ก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะคะ ฟ้าครึ้มมากค่ะ ฟ้าครึ้มฝนตกทั้งคืนเลยนะคะ บรรยากาศสองฝั่งก็จะเป็นนาโคกนาดอนไปพุ้นนะ เพิ่นได้เฮ็ดนาปีละเทื่อ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ไฟฟ้ามาแล้วค่ะวันนี้ จากอีสานบ้านนามาอยู่กรุง จากไอ้ทุ่งลุยลาย ชัยภูมิบ้านนา จากปีกาย บ่ได้หมายหวั่นเกรง สวัสดีค่ะ นักร้องหลบลิขสิทธิ์นะคะ โอเคนะคะ แค่นี้นะคะ ไปหาลูกๆ ก่อนจ้า